มาเลยตัวที่สามได้ตัวที่ทน,นี่ดีกว่า nope are right well at least i found it ah uh, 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 spider don't fade on me yet what are you supposed to be the demonic kumquat you can call me goblin Hob newsflash hobby you're not my first goblin ah, but this goblin has one thing the others never had the fragment yes and with its power I'm going this to world tear apart. มันมีเฟดเมนอยู่นี <ent> ว่ว <verlier t> ่าเย็ดเปียดทำไงวะเนี่ยเฮ้ยต้องหลบรถด้วยหนีไปไหนเราเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยมันมันพังรถให้ละเป็นไรอุ้ยเต็มเต็ม รถมันเยอะไปเออเออโดนเออไอ้เหี้ยโดนทุกดอกเลยมาจากไหนเว้ยไปไปไป Nice! So, now, you're dead! Oi, oi! The blights. but my nanofiber wings broke the fall! What a neat! How'd you get your claws on that? Oh, you love to Yeah, that's why I asked. Oi! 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 มันไม่ได้เล่นนานหลบตัวไหนวะอือปากลับไปอือเอาไปไมาลงมาให้เย็บอือฮ้ยทุ๊บ

หโอเรอ้อยโอ้อย่ย่า้ยหัวไปโดนอเคเ i e a ย o i s s e r m เ s r d t h b a ยเ i n ปาเข้าไปเต็มหน้ามานี่เลยอ,อ,อืโอ๊ยไม่ได้เว้ยเราต้องเอาลูกที่สองต่อ,อยหนึ่งทีหมดอะไรนักหนาเฮ้ย เอาไปบ่นมากบ่นมากบ่นบ่นบ่นอยู่ได้บ่นอยู่ได้หลบลูกแรกอุ้ยหลบไม่ทันลบเอาไปหมดยังเลยอื้ยอื้ยอีกทีเดียวอีกทีเดียว อุ้ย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 จะตายห่าแล้วกูเฮ้ยแบทแมนล่วงลาก่อน ลาก่อน้อื้อมันน่าจะใช้พลังของเฟกเตมแล้วแหละไม่ใช่เว้ยจะไปจัดการผู้คนไปทางไหนวะเนี่ย

เืออุ้ยุ๊บอุ้ยมีสไนเปอร์ด้วยใจเย็นพี่หลวงพี่หลวงโอ้โหยังไม่หมดเฮ้ย Deploy. Thanks for helping me work out my aggression. Oh, sorry, Bill is not have time to explain. Taking me. Yahoo. Ooh. Insurer alert. Insurer alert. Cold run. Cold run. Come on. เรียบร้อยหมดยังไปทางไหนวะเนี่ยเออเปิดสิโอ้โหเอืเออือไปข้างหน้าต่อฮะ มาทีาละลำเลยทีาลาะลำจัดการให้หมดก่อนค่อยไปหนึ่งสองเฮ้ยลำนู่นไม่ถึงไม่ถึงว่ะบินเข้ามาใกล้หน่อยดิเรียบร้อย

ทางไหนวะเนี่ยเขาก็บินมาแล้วฮะเอ้ยเอาคืนไปเอาคืนไปเอาหนี่คืนไปก่อน

กูปีมาจากไหนวะโอ้โหต้องปีนขึ้นไปเนี่ยไปต้องปีนขึ้นไปโอ้โหปีนตามกระจกไม่แตกหรอวะเนี่ยอยา่าจะยิงกูไม่เอา Nhỉ đang với. Bay ไหน? This will be a good workout. Oh my, yeah yeah lên yeah. <coughs> ui mày đồn hui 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 เอาเลือดก่อนเลือดเยอะเยอะไม่เอาเอาตัวที่ใช้ก่อนสิไปที่คอมแบทคอมแบท เออท่าหมื่นห้าก่อนเลยท่าอะไรไม่ร <c oughs> ู้ไปยิงเท่จังเลย,ยเก็ยเก็บเอาอีกแล้วบินอีกแล้วกูชนเต็มไปหมดอีก <c oughs> พุ่งเลยพุ่งเลยจังหวะนี้ เฮ้ยดูหลบไม่ทันเฮ้โอ้โอ้โหโอ้โหหลบได้แบตติดเลยเ้โอ้โดนแล้วห่ดอกเออโดนดีแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนะได้โอ And like You're not going to get rid of me that way, Wing. remember, remember? nano fiber mesh? You didn't do this to yourself. Someone made you. So receptive. More public eye must have attracted some attention for skydiving routine. i oh, when you were getting warm. We'll have to continue this discussion later. Permission oh, yeah, yeah. oh, to use lethal force granted. Yet, yet, neither of us. <coughs> I อย่าซาเอานปาไปโดนใครวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไอต้ตัว,ต,วตัวใหญ่นี่มันเฮ้ย Ôi, ơ, cái cũng sẽ lột, còn This guy makes cái tuýe này nó mất ta yác quá. qua mà. thấy, cái ao khืน nó này, cái lưng lằng mấn sược, sược <พ uka> มกันดิตามมาโยนมาเอ,ออเอาไปเออเอาคืนไปทไมดิเ้เ้้กลางปีกเขาไปวะ <c oughs> <c oughs> อ้าจะกลางปีกโชสทำไม เไปอีกดอกอีกดอกอีกแล้วแม่งบินหนะีแกยังบินจังเลยจะเป็นแมนตกตึก ใหม่กว่าขวัหน้าขวัหน้าหนึ่งทีมันยืนล้อเท่ล้อเท่แล้วก็บินเหนียวอีกเย็ดเปียดเลย เว้มันขึ้นลิฟต์แบบนี้วะเฮ้ยมันต้องขึ้นท้างหนขึ้นข้างนอกเลยผมใช้พลังจิตด้วยฮะเฮ้ยมมีพวกพวกด้วยอะ มันใช้นี่นะมันใช้จากแมนแล้วจากเท่มันยิ่งอยู่ข้างหลังแล้วโคตรใหญ่เลยนี่เหมือนเราโดนไอ้นี่อยู่แล้วแหละประสาทร้อนสู้ไงวะเออทีละตัวแล้วกันเอือ มันไป็นแบบนั้นโอ้โหถ้าจะปล่อยร่วงขนาดนี้บินตีบินตีเฮ้ยเฮ้ยลงมาบนพื้นก็เสร็จสิ หลบลูกแรกเก็บลูกสองปลาใส่หน้าปลาใส่หน้าออเออเฮ้ยโห <know> มากระตัวใหญ่นี่แม่งภาพหลอนดิว่ะโอ้เยอะเลยเยอะเลยรอบนี้รอบนี้เยอะเย,ยอะเยอะเออ อือหมดหมดเฮ้ยเฮ้ยไอตัวนี้มันติดเฮ้ยมันอือเรียบร้อยโอ,อยังมีอีกไอสัตว์อือหมดแลงวะหมดแล้วบดหนึ่งลูกยิงอีกลูกอ้าวปาไปโดน

บินเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดเลยนะมึงอ่ะนทำไมต้องมาบินตรงนี้ยลบหนึ่งลูกลบจับอีกลูกอ้าวไอ้ลืมกดคิวอีกทีหนึง่งไอ้เหี้ยลบหนึ่งปุ๊บอ้าวกดไม่โดน งล,ลงมาบนคืนกี่เสร็จสิครับเสร็จสิครับเสร็จเสร็จสิครับอุ้ยอีกนิดเดียวเฮ้ยจับไม่ได้วะ่ะมันอยู่ใกล้ไปไไเอะไรละ่ะ เออมอยู่ไหนวะหนูไงเอาไปเรียบร้อยเรียบร้อยเลือหมดแล้วลปไ,ไปฮับก็ปิ้ง เพ <that> ื่ออะไรวะเพื่ออะไรเนีดมจับเพื่อนได้เพื่อนก่อนมึงเนี่ยฮะเฮ้ยต้องทำไงวะตรงนี้ตรงนี้ดิ้นดิ้นทาส่ายังหรือเปล่าไม่ใช่ทาส์สไปเดอร์อ้าว อาวมีก uh like. ูล้มกูแพ้เหรอทำไมกดไงวะอ๋อเป็นยี่เอ้ยโดนหมัดเดียวเออเออต่อยลบเออเออเออ i ออเรียบร้อยเป็นศพไปแล้ว You said it well. Now, let's take a better look at these. Looks like nanofibers fused with bioorganic circuitry. Only one corporation has technology advanced enough for this. Alchemists. Settled, huh? For this round, 19 seconds. Fast. Okay. ดาหน้าตัวอะไรวะ <c oughs> เคียยวแล้วหนึ่งด่านมีเหรียญทองมาอันนึงด้วยเวลานะฮะเดี๋ยวสองโอเคจบก่อนไป